แมตช์นี้โดยมายาล่า ปาบอล2ลูกกับจานมากมาย
มา
โอ้ โห แม่งโคตรทำลายข้าวของเลยสัส
อีกหนึ่งใบฮะได้เลยหนึ่ง ใบนี้แตกฮะรับเลยหนึ่งตัว
ใบนี้แตกรับเลยหนึ่ง ทำไมมันง่ายจังวะ
ได้หนึ่งตัวนะครับเชียร์กันไปนะครับเปลี่ยนคนปานะครับเปลี่ยนคนปาครับผม
ทำไมมันง่ายจังวะ
จำกัดของวันหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนนะครับเปลี่ยนคนปาครับผม
เอาให้เปลี่ยนคนปา
อ่ะ
เป็นคนปาครับผม
ทศกัณฐ์ต่อนะครับ
เกมที่สองนะฮะ2แตก2ครับรับหนึ่งตัวนะฮะ2แตก2รับหนึ่งตัวเมื่อกี้รับไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
จานเหลืองจานเหลือง
แตกสองใบรับเลย
จานเหลือง เฮ้ย
นิดเดียวครับ โอ้โห
เฮ้ยไม่แตก
เกมสุดท้ายครับเกมสุดท้ายแล้ว
อ่ะ ขุนเดช
แหม
โชว์แม่นหน่อย
นะสองลูกบอลนะครับปาจานแตกสองใบรับหนึ่งตัว
มาพัก
สุดท้ายว่าไง
ขุนเดช เฮ้
อีกหนึ่งใบครับรับเลย
ย
อีกหนึ่งใบรับเลยหนึ่งตัว
เดียวให้ได้ด้วย
ร้อย
โอ้
ได้หนึ่งตัวนะครับตัวไหนดีครับผม
อะไรก็ได้พี่
ใช่ครับเลือกได้เลย ชอบตัวไหนดีครับ
เอาหมูมาพี่หมู
เอาหมูเนาะ
ว่าไอหนึ่งได้คนเดียว
โอเคฮะได้หมูหนึ่งตัวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับวันชิ้นนะครับ2แตก2ได้เลย